วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วมวิ่งกันเยอะๆครับ งานวิ่งด้วยใจเพื่อผู้ป่วยโรคไตโรงพยาบาลอุตรดิตถ์
วิ่งด้วยใจเพื่อผู้ป่วยโรค
วิ่งด้วยใจเพื่อผู้ป่วยโรคไต
โรงพยาบาลอุตรดิตถ์
โรงพยาบาลอุตรดิตถ์เย้
Don't know how long we've been out here, and these nights are getting shorter. Lack of energy I'll conquer. In my soul, this is real. These nights are getting shorter. In my soul, this is real.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานวิ่งนะคะ วิ่งด้วยใจเพื่อผู้ป่วยโรคไตโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะ รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ จะเอาไปสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยโรคไตโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะ นอกจากได้สุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ยังเป็นการส่งต่อและการมอบกำลังใจให้แก่คุณหมอและคุณพยาบาลโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
วิ่งด้วยใจเพื่อผู้ป่วยโรคไตโรงพยาบาลอุตรดิตถ์